บี เจ ห้า มาพักหนึ่งนะครับ เห็นจุดสำคัญจุดหนึ่งเลยก็คือ <laughs> ตัวไออะไรเขาเรียก อีวากาบอลแสง ต้องเป็นตัวที่โคตรถึก ถึกแบบจริงจัง เพราะว่าจะได้ค้ำให้ตัวอื่นโดน damage น้อยลง เออ ตัวนี้เราควรที่จะทำให้ทั้งเลือดทั้ง def อะไรก็แล้วแต่ อึดถึกที่สุด แล้วก็ควรจะมีแม่นยำบ้างเพื่อทำเกราะแตกในเริ่มต้นนะ อันนี้คือจุดสำคัญที่เห็นได้ว่าปรับมาแล้วค่อนข้างที่จะชัวร์เลยแหละในการเล่นอะไรแบบนี้นะครับ จุดที่สองเลยก็คือในทีมของกลางทีม บี เจ ห้า จากการลองสลับตำแหน่งหลายๆคนอาจจะเอาไวกิ้งมืดไปไว้หลัง แต่ว่าตัวนี้ได้ทำไวกิ้งมืดให้อึดประมาณนึง เอาไว้ยืนไว้ข้างหน้าในการยืนค้ำมากกว่าที่จะให้มีน้ำกับจิ้งจอกไฟยืนข้างหน้านะครับ เพราะว่าเวลาโดน damage เนี่ย ถ้าเราไม่ได้มีตัวค้ำนอกจากสองตัวนั้นน่ะโอดินเราจะโดน skill ไปเต็มๆแล้วจะตายก่อน เออ อาจจะช่วยได้บ้างตรงนี้นะครับ เห็นไหม มันจะค่อนข้างยืนได้ค่อนข้างชัวร์เลย เดี๋ยวไปจุดที่สามต่อไปนะครับ นี่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ไปดูทีมหมาทีมฝั่งซ้ายมือนะฮะที่จะมีหอมไฟหมาน้ำหมามืดหมาไฟ แวมไฟแล้วก็เมียไฟนะครับ ตรงนี้ speed ตอนแรกที่ลองเลยอ่ะคือเอาหมาไฟออกก่อน แต่ไปไปมาๆที่ดูก็คือเอาหมามืดออกก่อนดีกว่า เพราะว่าในการวิ่งเอ่อวิ่ง turn อ่ะมันจะทำให้หมาดำออกไป ออกไปประทับตาบอสก่อน เพื่อที่จะให้โอดินไฟตรงกลางทำ damage ได้เร็วขึ้นนะครับ ในทีมหลักๆเอาจริงๆโอดินไฟอ่ะควรที่จะใช้ skill สามในรอบแรกแล้วก็บอสถึงครึ่งหลอดไปเลย เพราะไม่งั้นไวกิ้งมืดจะมีการชุบก่อนทำให้ combo เสีย เออ นั่นแหละ นี่ครับก็ประมาณนี้เวลาก็แกว่งๆอยู่ในช่วงนี้ฮะสามสิบวิถึงสี่สิบห้าวิกลางๆประมาณนี้ เพราะว่าในแต่ละ turn บอสปล่อย skill ไม่เหมือนกันเลย งงมาก เนี่ยครับ นี่นี่นี่อ๋อแล้วก็จุดสำคัญอีกอันนึงก็คือในธาตุไฟที่เราใช้ในการประทับตรานะครับ อาจจะต้องทำแม่นยำขึ้นมาสักนิดนึง แนะนำอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังสวย แล้วก็ค่อยไปยัดตรง artifact เป็น skill ที่เท่าไหร่ในการประทับตาก็ว่ากันไปนะครับ นี่เห็นไหมสามตัวในทีมขวามือตรงนี้ก็จะมีสามตัวด้านหลังนี่แหละ ในการประทับตราบอส เพื่อที่จะทำให้โอดินไฟตรงกลางทำ damage ได้เยอะขึ้น แต่ถ้าใครมีตัวไออะไรอะอนุบิสอนุบิสลม อนุบิสลมที่จะตายเกิดแล้วก็จะมี skill ประทับตา ตัวนั้นก็ถ้ามีก็จะสะดวกกว่านี้ใช้แทนหมีน้ำได้ทำเป็น damage ช่วยทีมกลางแล้วก็ทำแม่นยำหนึ่งร้อย เพื่อที่จะให้ประทับตาได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะ นี่เห็นไหม เล่นมากี่ตาละ ตอนนี้ก็ยังไม่ fail นะครับ ทำทีมมาค่อนข้าง นานเหมือนกันฮะเสียเงินกับทีมนี้ไปก็เยอะ เสียมานาไปในการสลับไปมาในวันที่ไม่ได้ถอด rune ฟรี แต่ก็อยากทำทีมก็เลยต้องฟาร์มเงินมาเพื่อที่จะลองทีมไปเรื่อยๆตอนแรกไปใช้อีกตัวนึงด้วยในทีมกลางแทนคาวเกิลก็คืออ่า Blacksmith ไฟไอตัวที่เป็นคอนคอน buff อะครับมันจะเพิ่ม อ่าความสามารถของ buff เพิ่มไปอีกสมมุติมี buff โจมตีกับ buff ป้องกันบวกเท่าไหร่จะบวกจากนั้นไปอีกประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ชัวร์ เพราะว่าในทีมนั้นหลายๆคนก็จะใช้ร่วมกับอนุบิสลมไปด้วย ก็เลยว่ากลับมาใช้คาวเกิลแบบนี้ดีกว่า นี่ปุ๊บเห็น นี่ไหมครับตามหลักมันควรที่จะ ครึ่งหลอด แล้ว กระโดดเลย นี่ครับ เห็นไหมครับความสำคัญของตัวหน้าที่จะทำให้อึด มันก็อย่างนี้เลยครับวากาบอลแสงเนี่ยไม่ควรตายเลยเพราะว่าถ้าวากาบอลแสงตายตัวอื่นก็จะตายง่ายไปกว่าเดิมด้วยอย่างน้อยตัวอื่นตายก็ยังพอยื้อให้อีกฝั่งหนึ่งในการทำ damage ต่อ นี่เห็นไหมเคสนี้ ดูนะครับ อืม ต่อให้ ต่อให้มันจะทำ damage ช้ายังไงตายเกือบหมดทีมแล้วมันก็ยังพอจะถ่วงเวลาแล้วก็เร่งโจมตีให้มันจบก่อนเวลานะเห็นไหมเวลาโอ้โหไปสี่สิบเก้าวิเลยนะครับแต่ว่าก็ยังผ่านอยู่ ทีมเอาจริงๆทีมนี้ก็ มันไม่สามารถการันตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะอันนานๆทีก็จะมี fail บ้าง อาจจะไปต้องไปเพิ่มพวกค่าแม่นยำในพวกการประทับตาอะไรพวกนี้ทำทำให้ทีมชัวร์มากขึ้นกว่าเดิมอีก อ๋อแล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอีกนิดนึงนะครับ ในทีมฝั่ง ขวามือ เห็นขวามือไหมครับ ขวามืออ่ะเราจะเล็ง speed แบบนี้ อ่าฟาน วากาบอลแสง แมวลม อ่าไอตัวสีแดงนี้ตัวอะไรละ แล้วก็แส้ไฟ แล้วก็ตามหลักจริงๆอ่ะตัวพานไฟควรจะ speed ต่ำที่สุดต่ำที่สุดแล้วก็ อ่าต้องยิงหลังจากที่บอสลงมารอบสอง มันจะทำให้จังหวะนั้นติดประทับตาเพื่อที่ทำทำให้โอดินไฟทำ damage พอดี นะครับแต่บางตามันก็ยังไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นเพราะว่าโอดินไฟตัวตรงกลางอ่ะตอนนี้เรายัง skill ไม่เต็มเลย skill สาม เออ damage มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น นี่ครับ ตามหลักมันก็ควรจะประมาณนี้ นี่อันนี้คือครึ่งหลอดแล้วขึ้นเลย นี่ ปุ๊บอ่าเห็นไหมผ่านไฟยิงพอดีประทับตาติดเกาะแตก นี่เรียบร้อยที่เหลือก็ ให้ทีมข้างๆทำ damage กันไป นี่ครับ กว่าจะได้จริงๆนะ rune ไฟหายากมากเอาจริงๆบางตัวนี้ยังก็ยัง rune ไฟไม่ได้เต็มระบบขนาดนั้นนะครับ เหมือนกับฟานตอนเนี้ยอ่ะเดี๋ยวให้ดู rune ฟาน rune ฟานฟาน นี่ rune ฟานอัน ช่องสี่ยังใช้ห้าดาวอยู่เลยครับแต่เป็น เอช พี แล้วก็ทำอะไรให้มันถึกๆหน่อย นี่ครับ แล้วก็ที่บอกว่าวากาบอลแสงควรที่จะถึกสุดๆนี่ประมาณนี้ defense เกือบพันนะครับแล้วก็เลือดเกือบ สามหมื่น แล้วก็นี่เรา save อีกอย่างหนึ่งก็คือใส่เป็น rune เกราะ เพื่อที่จะกัน damage ในช่วงตอนแรก ของทีม นะครับนี่ แอบเสียดายว่าตอนนี้โอดินไฟมันยังไม่ค่อย ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะว่ามันยังขาด damage ใน skill ที่สามที่จะบวกไปอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่าเยอะมากๆในการที่จะให้ damage มันถึงครึ่งหลอดเร็วๆนี่ไหมครับเกือบหมดทีมแต่ว่าก็ยังผ่านอยู่ เออ นี่คือตอนแรกไล่ไล่ทำหลายๆตัวว่าให้ถึกกว่านี้แต่ว่าเพิ่งไปลองปรับแก้ตรงวากาบอลเพราะเพิ่งมาสังเกตว่าวากาบอลตายก่อนก็คือล่มเลย เออตอนนี้ก็คือค่อนข้างจะชัวร์แล้ว นี่ปุ๊บอ่า นี่ครับ damage เสียดายตรง damage นี่แหละเห็นไหมโอดินไม่ใช่โอดินดิไวกิ้งมืดชุบก่อน แล้วมังกรเป่าลงมาทุกตัวก็จะหายไปหมดเลยไวกิ้งมืดก็จะไม่ได้ชุบอะไรขึ้นมาอีก ตอนนี้ก็อาศัยดวงแล้วว่าจะทำ damage ทันบอสหรือเปล่า อย่างน้อยๆหนึ่งฝั่งควรที่จะมี monster เหลือสักตัวสองตัวในการยืนตั้งรับนะครับไม่งั้นถ้าเหลือ monster ฝั่งเดียว มังกรจะตีแต่ฝั่งนั้นฝั่งเดียวแล้วเราก็จะตายกันบางทีก็ติด ติดงงติดใบ้ติดอะไรพวกนี้ครับ นี่ ก็ใช้ได้นะ โอเคประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปให้ดูเอ่อ ทีมกลางแล้วกัน ทีมกลางนะครับนี่โอดินไฟ โอดินไฟมันก็จะ stat อยู่ที่ประมาณนี้เอ่อ speed เนี่ยควรที่จะอยู่ไม่เกิน ไม่ใช่ไม่เกินดิไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เออมันจะออกประมาณบอสพอดี นะครับก็เป็น rune ทั่วๆไปเป็น rune โทสะบวกกับ ตัวปีก นะครับปณิธาน ประมาณนี้แล้วก็ต้องทำเลือดถึกประมาณนึงเลย defense เอาจริงๆแนะนำอยู่ที่สามร้อยบวกบวกแล้วก็เป็นไปได้อยากให้ทำสักสี่ร้อย ห้าร้อยเพื่อความชัวร์นะครับหน้าที่หลักๆมันก็มีแค่ปล่อย skill สามในรอบแรกแล้วก็รอบสองแล้วก็ที่เหลือปล่อยตาย ได้เลยในทีมกลางนะครับ แล้วก็ ตรงไหนอีก เอ่อ อีกตัวหนึ่งก็เป็นจิ้งจอกไฟ จิ้งจอกไฟนะครับเราจะใช้แค่เป็น lead เท่านั้นนะครับ skill lead เห็นไหมมันจะเพิ่มพลังโจมตี monster ธาตุไฟ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับแล้วก็ rune ก็ใส่ไปเลย ไฟ สามเซตเพราะว่า skill ตรงเนี้ยเราไม่ต้องกลัวที่จะโดนใบ passive เราเอามาแค่เป็น เป็นตัวที่ตายไป เพื่อที่ ไม่ใช่ดิตายไปเฉยๆก็ได้เพราะเราเอาแค่มาใช้ lead นะครับ ตัวต่อมาก็คือหมีน้ำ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  นี่มีน้ำนะครับมีน้ำตัวนี้ควรที่จะใส่วิว ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่า เพื่อที่จะไม่ให้ skill passive ตรงเนี้ย โดนใบจากบอสนะครับหน้าที่ก็คือตายเกิด อย่างเดียวเลยแต่ว่าแนะนำให้ดีควรที่จะออกก่อน ไวกิ้งมืดเพราะว่าจะเป็นการถ่วงเวลาให้ออกก่อนเพราะเราไม่รู้ว่า เลือดของบอสอ่ะจะ ถึงครึ่งก่อนแล้วก็บินหน้าจังหวะนั้นเลยไหม ยิ่ง ยิ่งหมีเร็วกว่าไวกิ้งมืดเท่าไหร่อันนี้เท่าที่ลองนะครับมันจะทำให้เวลาในการหน่วงจนกว่า damage ทุกตัวจะลุมไปที่บอสจนเลือดเหลือครึ่งนึง ไวกิ้งจะยังไม่ชุบมันจะไปชุบหลังจากที่ บอสลงมาแล้ว นะครับ แล้วก็มีเอ่อ Cowgirl Cowgirl ไม่ใช่ Cowgirl ดิเอาฮาฮาปูก่อนฮาปูฮาปู ฮาปูก็หลักๆไม่มีอะไรนะครับใส่เป็น นี่ ใส่เป็นไฟกับวิวหนึ่ง เท่านั้นนะครับ หลักๆก็คือ buff buff ดาบ แค่นั้นครับควรจะตายใน wave ที่สองที่มังกรกระโดดลงมาเพื่อที่จะทำให้โอดิน skill หนังสือเต็ม นะครับ ต่อมาเป็นตัว Cowgirl นะครับ Cowgirl นี่ Cowgirl ก็ใส่เป็นไฟกับวิว นะครับ นี่ ยิงเกาะแตก หลังจากที่ฮาปู buff ไปแล้วนะครับแม่นยำก็ควรที่จะอยู่เอาจริงๆสัก สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ก็พอได้นะครับ ไปยิง skill เกาะแตกช่วยกับทีมอื่นๆในในเซตตรงนั้นนะครับ แล้วก็ มีใครอีกล่ะ เมื่อกี้มีใครอีกอ่าเดี๋ยวไปดูในทีม ลืมแล้ว
ได้มาแล้วกับแบรนด์ที่เจนนี่
นี่ก็หลักๆเท่านี้นะครับ ต่อมาเป็นทีมซ้ายมือนะครับซ้ายมือนี่ตัว
เนี่ยก็จะรู้ว่า
ตัว สำคัญเลยนะ <laughs> ใครยังไม่มีก็ลำบากนิดนึงเป็นตัวที่ล้าง buff ใน wave แรกของทีม นะครับตัวนี้ปล่อยตายได้เลยอยู่ข้างหน้าใส่วิวหนึ่งเซตเพื่อที่จะไม่ให้โดนใบ passive นะครับตรงนี้ เห็นไหม เออ แล้วก็
เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ
ต่อมาตัวที่ควรจะออกตัวแรกมันคือหอมไฟนะครับหอมไฟมีหน้าที่ buff ให้เพื่อน buff ดาบนะครับ แล้วก็ตามด้วยหมาน้ำหมาน้ำสิ่งที่ควรระวังก็คือ อในการที่เราเอาทีมอินุน้ำไปลงบอสนะครับ เราอาจจะมี <laughs> เราอาจจะมี เราอาจจะทำเป็น defense ต่ำนิดนึงเพราะว่าในทีมอาจจะมี rune ฮึด rune นู่น rune นี่แต่ถ้ามาลงในทีมเนี้ย เราต้องคำนวณดีๆว่า defense เราถึงจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราเป็นสามอินุน้ำอาจจะมีตัวอื่นที่ใส่เป็นฮึดด้วยเราไปลงทีมเดียวกัน def มันก็ถึงมันก็ลากทั้งหมดสามตัวแต่ถ้ามาลงทีมเนี้ยเราต้องทำ def ให้ถึงไปอีกเพราะว่าในทีมทุกตัวก็ไม่ได้ใส่ rune ฮึด rune อะไรก็ต้องบวก defense คำนวณกันดีๆนะครับเพื่อที่จะให้ลากครบๆ damage จะได้ไม่ขาดนะครับต่อมาอันนี้ ที่ลองเลยก็คือ หมาไฟกับหมามืดตอนแรกก็ นั่งนึกอยู่ว่าควรที่จะให้ตัวไหนออกก่อน ไปไปมา หมามืดควรจะออกก่อนเพราะว่าหมามืดมี skill สามที่ ใช้ประทับตาบอสนะครับประทับตาบอสนี่ก็คือทำให้ damage เพิ่มขึ้นอีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิ่งหมาออกก่อนเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ในการที่บอสจะโดนมันก็มากขึ้น ทำให้มันแปะไปก่อนที่โอดินไฟจะ ปล่อย skill สามออกมานะครับแล้วก็ตามด้วยหมาไฟ นะครับหมาไฟก็ เอาจริงเคยใช้เป็น rune ไอ อะไรว่าลืมชื่อเฉย rune อี เอ็กซ์ เออแต่ว่าเราว่าใส่เป็นโทสะแบบนี้ดีกว่าเพื่อความชัวร์ใน turn นะครับ
เรามีบ้านหลายหลังแล้วก็
แล้วก็ตัวต่อมาตัวสุดท้ายก็แวมไฟนะครับแวมไฟใช้เป็นแวมไฟในทีมอินุน้ำสามตัว ได้เลย นะครับทำ damage เยอะๆต่อมาทีม ขวามือนะครับทีมนี้น่าจะปวดหัวที่สุดแล้ว ตัวแรก ก็คือฟานนะครับฟานไว้ buff ดาบ อ่า buff ดาบ buff ปีก แค่นั้นเลยแล้วก็ที่เหลือใส่ไฟไฟสองเซตวิวหนึ่งเซต นะครับเพื่อกัน แล้วก็ตัวต่อมานี่ตัวนี้ตัวแบกเหมือนกันนะฮะเพื่อที่จะใช้ passive ลดความเสียหาย สามสิบเปอร์แต่ข้อเสียก็คือจะโดนมากขึ้นสิบห้าเปอร์ เหมือนกันเราก็เลยต้องทำให้ถึกมากๆมากๆมากๆหลักๆ rune ที่ใช้ก็คือ วิวหนึ่งนะครับที่เหลืออะไรก็ได้ อะไรก็ได้แต่สำหรับเราที่เราลองมานะ อะไรก็ได้ที่ไม่มีการแทรก turn อะไรเพิ่มขึ้นมา อันนี้ที่เราลองมาเราไม่ชัวร์ว่าโต้กลับมันเกี่ยวหรือเปล่า แต่ว่าเราเลือกที่จะไม่ใช้ตอนแรกเราใช้มันล่มบ่อยมากก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเลือดกับ ตัว rune เกราะแทน นะครับออกหลัง ออกหลังฟานนะครับ สองตัวต่อมาแมวลม แมวลมนี้ก็ ดีตรงที่ว่ายิ่งบอส buff แดงเยอะ ยิ่งจะตีแรง มันจะทำ rune ง่ายตรงที่เราไม่ต้องทำ crit rate เลย นะครับนี่ก็ประหยัด crit damage เยอะๆเยอะๆเยอะๆนะครับตัวต่อมาก็นี่ เล็กซี่เล็กซี่ตัวนี้หลักๆก็คือประทับตาเหมือนกันแล้วก็ทำ damage ได้ด้วย นะครับสองตัวนี้สองตัวนี้สองตัวแมวกับเล็กซี่เนี่ยตัวไหนออกก่อนก็ได้ แล้วก็ ตัวต่อมาตัวนี้ ฮาวานะครับหรือว่า แส้ไฟ แส้ไฟตัวนี้เป็น lead lead ก็คือตัว crit rate สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันจะบวกกันให้ทั้งทีมนะครับเราใช้ตัวอื่นก็ได้มันจะเหมือนจะมีตัวที่เป็นแบบ เอ่อลาพิษลมหรือไม่ก็ คุกกี้ คุกกี้ลม แล้วก็ไอตัวอะไรล่ะ อีฟิตน้ำแต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้ามันเป็นธาตุไฟอ่ะ damage มันจะช่วยได้เยอะมาก ก็เลยเอาเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับตัวนี้ออก ที่เราเห็นที่เราดูหลายๆตานะมันจะเป็นตัวที่คอยเก็บ damage เศษเหลือนิดนึง ปึ้ง มันจะทำให้บอสบินขึ้นรอบสองพอดี นะครับต่อมาตัวท้ายพานไฟ ตัวนี้ดีตรงที่ว่า ยิงทะลุ buff ทุกอย่างแล้วก็ค่อนข้างจะแรงในการตีเป้าเดี่ยว นะครับหลักๆอีกอย่างหนึ่งก็คือประทับตาเหมือนกันใน skill ที่ อ่าสอง ถ้าบอส เอช พี เยอะกว่าเรา เราก็ ประทับตา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับควรจะ ยิงในเอ่อยิงในรอบที่บอสลงมารอบที่สองแล้วก็ยิงทันทีเพื่อที่จะให้ติด ควรจะทำแม่นยำนะครับไว้สัก แล้วแต่ เออแต่ว่าถ้าให้ชัวร์ก็ควรจะสัก สี่สิบ ห้าสิบ แล้วก็ไปยัด artifact เอาก็ได้นะครับ นี่ครับทีมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวกดให้ดูอีกรอบหนึ่ง ถ้ารอบนี้ล่มอีกนะ อ่ะดูดู เดี๋ยวจะให้ลองดูเป็นภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับ บางที step ในการตีอ่ะมันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนที่เราบอกหรอก มันจะแล้วแต่ตา แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะผ่านนะครับ นี่ประมาณนี้ปุ๊บ นี่เห็นไหมเมื่อกี้เห็นตัวแส้ไฟเก็บตกอีกนิดนึงก่อนที่พานไฟจะยิงนะครับ อ่ะลงมาแบบนี้ พานไฟยิงไปหนึ่งที ปึ้ง อ่า เห็นไหม ถ้าแม่นยำเยอะมันก็จะติดง่ายกว่านี้ โอเคที่ตอนนี้ เหลือแค่ทีมข้างๆเก็บอย่างเดียว เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ทำทีมตามผู้เล่นใหม่ที่เล่นมา สี่ห้า เดือน ดูคลิป YouTube นู่นนี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีทีมที่ชัวร์กว่านี้ก็ลองดูกันนะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย